อดใจรอตรวจสอบสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน พบไม่ผ่านเกณฑ์กระทรวงการคลังเปิดให้ยื่นอุทธรณ์ได้ใหม่ ข่าวดีนะครับสำหรับผู้ได้รับ SMS ไม่ได้รับสิทธิ์อดรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากการลงทะเบียน www.raomaithingan.com ซึ่งล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังชี้แจงแล้วว่ายังมีรอบสอบซ่อมนะครับให้อุทธรณ์ผลการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท ที่ได้เริ่มทยอยจ่ายเงินกันไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาทำเอาประชาชนจำนวนมากที่ลงทะเบียนไปแล้ว ต้องรอลุ้นกันอย่างหนักมากนะครับ ตนเองจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับการคัดกรองได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ล่าสุด 12 เมษายนนะครับทางภาครัฐก็ได้ทยอยส่ง SMS เพื่อแจ้งผลการคัดกรองแก่ผู้ลงทะเบียนนะครับ โดยหลายรายนะครับได้รับ SMS แจ้งส่งมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์จนเกิดคำถามมาตรการ นี้นะครับอย่างมากมายเพราะต่างก็ยืนยันว่าตนเองเดือดร้อนและได้รับผลกระทบ โดยตรงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ทำไมจึงไม่ผ่านการพิจารณา ในเรื่องนี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ชี้แจงโดยเปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท หลัง การตรวจสอบและคัดกรองตามหลักเกณฑ์แล้วพบว่า ในรอบที่ 1 ได้มีการตรวจสอบคัดกรองไปแล้วกว่า 7,990,000 รายนะครับ โดย จากจำนวนนี้นะครับสามารถแบ่งเป็น 3 กลุ่มได้ดังนี้ 1. กลุ่มผ่านเกณฑ์นะครับ 1.68 ล้านรายนะครับซึ่ง ในกลุ่มนี้ได้ทยอยส่ง SMS แจ้งผลการพิจารณาและโอนเงินเข้าบัญชี หรือพร้อมเพย์แล้วนะครับ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ในวันที่ 8-10 เมษายนที่ผ่านมาหมดแล้วนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ 1,530,000 รายโดยการกรอกแบบสอบถามออนไลน์นะครับที่ www.raomaithingan.com หัวข้อเพิ่มเติมนะครับขอความกรุณาให้ดำเนินการภายใน 10 วันนับจากวันที่ได้รับ SMS นะครับแจ้งเพื่อการประมวลผลที่รวดเร็วซึ่งได้เริ่มทยอยส่ง SMS นะครับแจ้งผลการพิจารณาแล้วตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2563 และจะเริ่มทยอยแจ้งไป จนถึงวันที่ 13 เมษายน 2563 โดยพบว่าขณะนี้ได้มีผู้เข้า ให้การข้อมูลนะครับ ได้เพิ่มเติมข้อมูลเรียบร้อยแล้วจำนวนหลายแสนคน และท้ายที่สุดคือกลุ่มที่ 3 กลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์นะครับจำนวน 4,780,000 คนนะครับ ซึ่งทยอยได้รับ SMS แจ้งผลการพิจารณาในวันที่ 12-14 เมษายนนี้ โดยนายลวรณแสงสนิทนะครับยังกล่าวถึงกลุ่มที่ไม่ผ่านว่าส่วนใหญ่ไม่ผ่านเกณฑ์เนื่องจากได้รับการดูแลผลกระทบจากโควิด -19 โดยรัฐบาลผ่านช่องทางอื่นแล้วเช่นข้าราชการ ผู้รับเงินบำนาญ ผู้ได้รับสิทธิประกันสังคมเกษตรกรเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้เช่นนักศึกษา นักเรียนซึ่งยังคง มิได้ประกอบอาชีพเป็นหลักนะครับ จนถึงกลุ่มที่ยังสามารถดำเนินการต่อ ไปได้เช่น ผู้ค้าขายออนไลน์เป็นต้นครับ อุตมะเผยรัฐบาลกำลังหาทางช่วยเหลืออาชีพก่อสร้างนักศึกษานายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยการเปิดลงทะเบียนรับเงินชดเชยรายได้ผู้รับผลกระทบจากโควิด -19 ขณะนี้มีเกิน 24-25 ล้านคนแล้วและกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับเพื่อเร่งจ่ายเงินให้เร็วที่สุดโดยข่าวที่บอกว่าจะเยียวยาแค่ 9 ล้านคนนั้นเป็นแค่ตัวเลขโดยประมาณการเท่านั้น แต่หากมีผู้ได้รับผลกระทบเยอะกว่านั้นรัฐบาลก็พร้อมจะช่วยเหลือทุกกลุ่มตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี รวมถึงกลุ่มอาชีพที่ได้รับผลกระทบแต่ไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทเช่น แรงงานก่อสร้างนักศึกษารัฐบาลก็กำลังหาทางช่วยเหลือให้ ตลอดจนกลุ่มเกษตรกรอีกกว่า 17 ล้านคน ก็จะมีมาตรการออกมาในเร็วๆนี้ ทั้งนี้คนที่ ไม่ผ่าน การตรวจสอบมีหลายล้านคนที่ได้รับ สิทธิ์ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วซึ่งกลุ่มที่ได้รับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆอยู่ก็ขอให้ใช้สิทธินั้นไปเช่นกลุ่มประกันสังคมตามม. 33 ส่วนคนที่ขายของในตลาด เดียวกันแต่ได้รับเงินไม่พร้อมกันอาจเป็นเพราะข้อมูลบางอย่างที่แตกต่างกันซึ่งรัฐบาลพยายามตรวจให้เสร็จเร็วที่สุด นายอุตมะยังกล่าวอีกว่ายืนยันว่ากระทรวงการคลังจะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้ครอบคลุมมากที่สุด โดยการแจกเงิน 5,000 บาทนั้น ได้ตั้งกรอบของงบประมาณรายจ่ายเป็นรายเดือนและสามารถปรับยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมซึ่งเบื้องต้นจะใช้เงินงบประมาณประมาณ 600,000 ล้านบาท จากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทมาใช้ก่อนแต่หากใช้ไม่พอก็พร้อมโยกเงินก้อนที่เหลืออีก 400,000 ล้านบาทมาใช้ คนว่างงานเฮลั่น ประกันสังคมเตรียมจ่ายเงินดีเดย์ 17 เมษายนนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ล่าสุดสำนักข่าวข่าววันใหม่เปิดเผยว่า หม่อมราชวงศ์จตุมงคล โสนกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการแรงงานนะครับเผยถึงแนวทางการแก้ปัญหาแรงงานตกงานและว่างงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยวางแนวทางเยียวยา แรงงานในระบบประกันสังคมที่รับผลกระทบ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สำหรับระยะสั้นจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือแรงงานในระบบ ที่อยู่ในม.33 คือกลุ่มแรงงานที่ว่างงานจาก เหตุสุดวิสัยกรณีรัฐบาลประกาศให้หยุดสถานประกอบการจะได้รับ เงิน 3 เดือนนะครับในอัตรา 62% บนฐานเพดานไม่เกิน 15,000 บาท ซึ่งกลุ่มนี้นะครับได้รับการช่วยเหลือไปแล้ว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือแรงงานรับจ้างที่ภาครัฐ ไม่มีคำสั่งปิดสถานประกอบการแต่ได้รับผลกระทบ มีอยู่ประมาณ 800,000 คนจะได้รับเงินเยียวยาเป็นเวลา 3 เดือนเช่นกันโดยจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพุธที่ 15 เมษายนนี้คาดว่าธนาคารต่างๆจะทยอยจ่ายเงินให้ได้ภายใน 3 วันโดยเร็วที่สุดคือ 17 เมษายนนี้ เฮลั่นกระทรวงการคลังเผยใครรอเงิน 5,000 บาทอยู่เราไม่ทิ้งกันหากขึ้นสถานะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงพรุ่งนี้มีข่าวดี มีรายงานว่านะครับเมื่อวันที่ 12 เมษายนนะครับนายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้ จ่ายเงินให้กับประชาชนที่ผ่านการพิจารณาได้รับเงินเยียวยาจากรัฐไปแล้วคนละ 5,000 บาทจำนวน 1.4 ล้านคนแล้วนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 3 ของการจ่ายเงินซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับโดยคาดว่าภายใน 11 เมษายนจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาล็อตแรกได้ทั้งหมด 1.4 ล้านคน หลังจากนั้นนะครับจะเริ่มดำเนินการ ล็อตต่อไปนะครับในวันที่ 13 เมษายนนี้นะครับแต่จำนวนผู้ที่ได้รับเงินนะครับดังกล่าวยังไม่ค่อยชัดเจนนักแต่ยืนยันว่าเตรียม รายละเอียดเบื้องต้นไว้แล้วนะครับโดยล่าสุด มีจำนวนผู้ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ จำนวนกว่า 26 ล้านคนแล้วมียอดยกเลิกการลงทะเบียนไปกว่า 6-7 แสนคน โดยทางธนาคารกรุงไทยนะครับเปิดให้ผู้ลงทะเบียนที่กรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ครบถ้วนหรือไม่ชัดเจนให้สามารถส่งข้อมูลเพิ่มเติมกลับมาได้อีกครั้งนะครับซึ่งทางธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ดูแลระบบ จะส่งข้อมูลกลับไปให้ผู้ลงทะเบียนให้ข้อมูลกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อพิจารณาว่าตรงตามเงื่อนไขนะครับหรืออย่างไร รวมถึง 11 เมษายนจะดำเนินการส่งข้อสรุปนะครับแจ้งให้กับบุคคลที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองจนกว่าจะครบ นายธนกรกล่าวนายธนกรยังกล่าวอีกว่านะครับนอกจากนี้เน้นย้ำว่าบุคคลที่ไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลนี้นะครับอยากให้รออีกสักระยะหนึ่งเนื่องจากรัฐบาลได้เตรียมออกมาตรการ ผลกระทบจาก โควิด -19 นะครับเพื่อมาช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกนะครับแต่รายละเอียด ยังไม่ชัดเจนจึงยังไม่สามารถบอกได้แต่เบื้องต้นนะครับ ต้องมีออกมาอย่างแน่นอนเพราะงบประมาณได้เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้ได้มีชาวโซเชียลนะครับได้ มีการพูดคุยสอบถามถึงสถานะนะครับเป็นจำนวนมากว่ากรณีขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน ทั้งที่ไม่ได้เข้าไปแก้ไขข้อมูลอะไรแปลว่าอะไรนะครับ ขณะที่สมาชิกบางท่านนะครับแชร์ภาพว่า หากขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุง สถานะการลงทะเบียนของท่านนะครับ จะแปลว่า ผ่านนะครับซึ่งต้องรอรับเงินเลยนะครับในส่วนนี้ ถัดมาจะเป็นสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ก็แปลว่าท่านต้องรอการตรวจสอบก่อนนะครับสถานะถัดมาคือไม่สามารถทำรายการต่อได้จะแปลว่าให้ลงทะเบียนใหม่นะครับล่าสุดกระทรวงการคลังนะครับออกมาเผยข่าวดีนะครับสำหรับคนลงทะเบียนไปแล้วขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านนะครับให้รอวันจันทร์ที่ 13 เมษายนนะครับนั่นเองเตรียมรอรับข้อความเงินเข้านะครับได้เลยครับ